อึบตึมไปไปอ่ะเอาจับก็ได้ ชุบ <laughs> โอ้เนาะ อึบ ระวังเด้อมือเจ้า
เลย
กินแล้วก็อิ่มแล้วก็เมื่อแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ผ้ากับเขาหลักไปแล้ว <laughs> ผ้าพันใหญ่ๆอันเคยไปหาพื้นน่ะกับเจ้ามาหลักอะไร
ฮะ โอ้ว่าล้อ
เขาขึ้นเอาเลย
ผ่า กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน พี่น้องเนาะพบเจอกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อกับทางหมดเสียงเป็นเวลา โอ้ช่องมึงตะเวนก่อนประมาณอ่าเที่ยงแล้วล่ะพี่น้องเนาะ เดินทางขึ้นมาบ้านนาเพกเนาะมาหาทาง อ่าอีหลาน้องเบิ้ลพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เสียงมีแนวนักมามอบให้เพิ่นมื้อนี้กับพี่น้องเนาะ อยู่ยังไทยเขาบะพุ่นแหละป้า โตบลงโบงโบงเป้งมาพี่น้องเอ้ยถนนหนทางกันเนาะ เออเอาเดี๋ยวไปฮับไปชมเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าสิเป็นหยังอยู่ในรถพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เชียงกะอ่ะต้องขอบบุญขอบคุณทางพี่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเนาะ อ่าที่ได้มอบหมายเด้อว่าให้ทางบ่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะจังไดก็ขอให้พี่อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจเด้อธุรกิจการงานก็ ขอให้ลาภมารื่นให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยตลอดปีและตลอดไปเด้อเนาะสาธุพี่น้องเนาะ ทางบ้านนี้พี่น้อยทางแม่น้องเบิ้ลกับน้องเบิ้ลเพิ่นก็นี่แหละ อ่าย่างมาต้อนรับเนาะแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยของนักซับมันสิได้โจมเบิ่งอยู่แล้วบัดนี้เนาะอ่ะ เอาพี่น้องเอ้ยเปิดกล้องมาก็แน่นอนเนาะที่ยังขาดอยู่ ก็เป็นบงกบ พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าต่างนี่ยังบ่ทันได้มีเนาะ เอามื้อนี้เอาบงกบมาให้เพิ่นก่อนมื้อนี้ถือว่าครบ เสร็จเลย อย่างเด้บาดนี้กบกบกบแคบอยู่อันนี้เนาะ <laughs>
ไปดี
สบายดี เห็นยังเห็นจะซ่อนยังไงข้างหลังนะ ฮะ
อยากรู้ไง
โอ้ย <laughs> อ่ะไป เนาะเอาเนาะ ลืมไปพี่น้องเอ้ยอันเฮทรายได้มาหรอบ่
ยัง
สั่งตั้งสองมือเลยยังบ่ทันมาอยู่โพดแท้นี่พี่น้องเอ้ย
โดย
นัดส่งสั่งเคอรี่อยู่ฝั่งไทยกันยังสามสี่มื้อก็ยังมาเลย
เมื่อวานนี่ก็ถ่าจนค่ำเลยบ่เห็น
คือเฮิงแท้นี่ อืมเดี๋ยวไปเชียงสิโทรประสานงานหาเพิ่นอีกเทื่อนึงซะเนาะ
แล้วก็เลย โดย
เพราะว่ายินเพิ่นเมื่อนั้นก็ยินว่าฝนตกเพิ่นว่ามันคาบ่หรือว่าจังไดนี่แหละ
โดย
ยันเลินหยังนั่นแหละเดี๋ยวสิโทรถามอีกรอบนึง เนาะเอาบ่เป็นหยังซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจงค่อยว่ากันเรื่องเฮเรื่องซ้ายเพิ่นมาส่งอยู่หรอก มาตอนนี้แล้วบัดนี้เนาะ โอ้ เห็นได้ป่านนี่ สิโจมลงได้อีกบ่ ขาขึ้นมามาส่งกับเชียงโจมมันว้าร่มมัดคากเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
<laughs> บ่ได้ก็โจมไปหน่อย
ฮะซอยกันนะเนาะ
โจม โดยช่วยกัน
อ่าซอยกันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นมงกบเด้อเด้อ
โดย
เป็นมงกบทั้งพี่ใจดีเพิ่น อ่าที่ช่วยทั้งน้องโมหั่นแหละ
โดย
เนาะทั้งนี้เพิ่นมองมาหรือว่าโอ้ย อ่ามงกบ ยังขาดเพิ่นก็เลยซอยทั้งนี้เนาะ
โดย
อ่าจับมือซอยกัน อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย กินแล้วข้าวลูก ฮะ
กินแล้ว
คือเห็ดตาหวานแท้เจ้าบ่ตาหวานจะค่อยก็ได้
ทอดไข่เนาะ
อืมข่อยยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ได้มื้อนี้ มาแต่เช้าพุตัวนี้ก็เที่ยงได้ <laughs> เออวิ่งมาหาเจ้าพี่แหละมื้อนี้ อ่าเห็นอะไรมีแต่ว่าอันถอรถเข้าไปพุ่นเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ไปสามีแต่ว่าเมื่อเดี๋ยวเมื่อเบิ่งชี้แจงมองเอาบงคบไว้เด้อ อันพอตู้ท่านได้มาบ่
โดย ยังบ่ทันได้มาหาก็ย่างออกมาได้เพิ่นใช้อันนั้นแล้วแล้วก็ย่างออกไปอันนั้น
โอ
ออกไป้ย้ายควายเพิ่นกินน้ำ
โอ้ติดอันบอกแก้วแล้วนี่เนาะ
โดย
โอ้คักแล้วสาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวจังไปเบิ่งน้ำกันสาพี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้พี่น้องเอ้ยถอยรถเข้ามาฮอดเลย อ่าใช้ลูกไปไหมไปหาอันมีดมาไหม
น้อยน้อยหาแม่ลูกเอ้ย
หามีดมาปาดได้ ปาดเนาะ อ่าแดดฮ้อนเอ้าคือเก่า อืมดูพี่น้องเอ้ย โอ้หมกพร้าวมาแต่ใช้นี่
ข้าวซื้อไว้ให้ลุงเฮิม
ว้าย
บ่าวเชียงนั่นแหละ
ช่างว่าแท้นี่เนาะ อ่ามะพร้าวนี่ก็มักคือกันไหนบ่เชียงกะ
เออให้อยู่ดอกแม่นางสิฝากมือให้ลุงเฮิมพร้อมแหม่
<laughs> มะพร้าวซื้อเอาบ่หรือว่านี่ใดเนาะ
เห็นเพิ่นเพิ่นขึ้นวานในมือลุงเฮิมมาแหละน้องอยากแหละเห็น
อ๋อ
กระเจ้าขึ้นหน่วยห้าพันเลยซื้อไว้ให้เพื่อนว่ะ
โดยโดย อืม เอาเสยเอ้ยปาดเอารถปาดเอาก่อนก็ได้คันว่า อ่าย่อบ่ได้ก็เดี๋ยวไปเชียงย่อก็ได้ดอกพี่น้องเพราะว่านั่น ปาดของเบิดนี่แหละตัวนี้แค่นี้ ครบเซตบาทนี้ เฮ็ดเด้อเจ้าบาทนี้เด้อ อ่า ทางประตูนี่ดำเนินการแล้วเนาะ ตั้งเรียบร้อยเลยอ๋อ
โดย
เป็นไม้ยางดีได้ได้นี่เนาะ อันนี้แคนเนาะเบิดเอาบ่เว้ย
โดย
ปาดูเป็นในไหนบาทนี่ แดดกระเดดมานี่เนาะใช้เอาลงมองได้เอ้ย
ลงมองในแล้วป่ะเชียง
เอานี่บ่มองลงนี่เลยบ่
โดย โดย
อืม เนาะเดี๋ยวจัง เลาะชมเบิ่งเสือพี่น้องเอาบงกบมาก่อนมันฮอนเลดเนาะ มาเอ้ยมาจับกล้องให้เฮาก็ได้อะเดี๋ยวเฮาสิดึงลงให้ อ่ามาเด้อ ประมาณนี้แหละ
เลย
ใส่ได้บาทนี้เนาะ เป็นบงใหญ่เลยพี่น้องเลย อึ๊บ ทั้งประตูบ่อยู่ซ้ำเนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเลย
อันนั่งมาจับกล้องให้ไปอันนี้ใช้บาเชียงนี่ลูก
จับได้บ่ เบิ่งได้มันสิดีดใส่ตาได้นี่
เด้อเด้อคอยเด้อลูกเด้อ ได้อยู่ดอกเด้อ
เดี๋ยวเด้อเอายกตัวนี้ขึ้นก่อน อ้าวโอเคบาดนี่
นะ
โอ้งามเลยดอกอันนี้เนาะ
โดยไว้นั่นนี่ได้บ่เชียงบดีกับพ่อใหญ่มาเพิ่นไว้อีกดอก
เอาดึงลงไปนี่ก่อนเนาะ
โดยบดีเพิ่นไว้ดอก
อืมเดี๋ยว เออมื้อนี้ให้สาว อ่าสาวเคินเนาะบ้านเฮาก็ให้เพิ่นกับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
เอาตัวนั้นบ่ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเอาตัวน้อยนี่ดึงก่อน
โดย
อึ๊บตึม เบิ่งเบิ่ง อ่ะเอาจับก็ได้ <laughs> โอ้เนาะ อ้าว อ่าวงยืนนี่ซองเด้อ
โดย
ตอนที่แรกว่าสิ กั้นในห้องเดียวแล้วพอดี ทาง เอฟ ซี แล้วก็พอดีพูดคุยกับทางทีมงาน
โดย
เห็นให้สองห้องเลย
โดย
อ่าจังสะดวกสบายเพื่อทั้ง น้องเบิ้ลใหญ่มากกับอีกห้องหนึงซะเนาะหรือว่าเป็นอีกห้อง
โดย
อ่าเก็บผ้าห่มผ้าแพร
โดย
อ่าต่างๆเป็นสองห้องพอดี อืม อึ๊บ ระวังเด้อมือเจ้า
โดย
ผ่านไป อีกตัวนี้บาน ฮึบ เดือสัตว์เลยบานนี่ เดือเลย หนีมือนี่โหเจ็บอยู่นี่นี่ <laughs> อ่ะ สุดไปนี่ จะว่าซื้อมาพิษบ่จักดอกอันนี้ บอกเอ้ย
โดย
จะว่าชื่อหน้าประตูหน้าต่างมาพิษบ่จักดอกอันนี้ สิบ่ได้แก้คืนเมื่ออีกบ่จักนี่บ่บ่ละ <laughs> เออ เอา เรียบร้อยบาดนี้เบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวบ่เสียงไปเอาอันตลับเม็ดมาวัดเบิ่งก่อน แต่ว่าส่วนหลายเพิ่นมีแต่ใส่ขนาดนี้ได้พี่น้อย อืม มาลูกย่าเข้ามาห่มไป ได้บ่ อืมเจ้าเห็นข่อยอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เห็นไหมลูก
อืมข่อยก็สิก้มลงตามกล้องเจ้าจับนี่แท้ซะ โอ้ฮ้อนแท้นี่เนาะ เดี๋ยววัดเบิ่งตัวนี้ก่อนพี่น้อง
อืมเห็นบ่เสียงเว้ยจ้ะ
เอ่อ
เอออย่าเฮ็ดได้
หน้าห้าสิบ หน้าห้าสิบยาวเมตร ห้าสิบ เมตรโอเคถูกต้อง เยี่ยม เอาวันนี้เนาะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เออเป็นนี่ใดเด้เนาะ <laughs> อ่ะยามเข้ามาโฮมพี่ก่อนก็ได้เอ้ย เอานี่แหละเนาะเอาว่างไว้นี่ก่อนเนาะ
โดย
อ่ามีแต่ว่า เดี๋ยวจังแต่ว่าคือว่าได้มันแน่นเลย วางไว้นี่ก่อนก็ได้บัดจับใส่จังยกขึ้นไปเลยก็ได้ อืมตักจะดอกบาดนี่ เป็นไม้แคน อืมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเนาะเหือแตกสะ อ่าเนาะใส่เนาะเบิ่งเฮือนซานก่อนห้องประตูเพิ่นเฮ็ดฮอดใส่แล้วนะ ฮะ หากระเริ่มนี่ป่
โดย เมื่อวานเนี่ยได้สองอันแล้วเราไปพุทธ
อืม คือว่าแล้วเราเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
โดย
เฮ็ดผู้เดียวพี่น้อง
เขายืนอันนี้ให้เราซื่อๆนะ
อืมคือว่าแล้วล้อยื่นล้อหยังให้เนาะเป็นปูนหรือว่าผสมปูนซอยเพิ่นเนาะ
โดย โดย
อืม พอดีอยู่บ่บ่แก้วเราหั่นใส่เบิ่ง บ่ได้ขาดได้เกินบ่
จะ ยังสี่แก๊สได้เบาเสียงหาก็ฮอดพุทธ
ใช้ไปขึ้นไปเบิ่งก่อนดู
ไปขึ้นลูก
สีแก๊สบ่ อ่าเพราะว่าให้ใส่เพิ่นให้ใส่อย่างละสามนะพี่น้อง หนึ่งสอง เพิ่นไปสองแก๊สเนาะ สองแก๊สครึ่ง
โดยโดย
ตัวนี้สาม ตัวนี้แหละเป็นครบนี่ตัวนี้แต่ก็เหลืออีกสาม ตัวนี้หนึ่งสองสาม สิเหลืออยู่สามก้อน เหลืออยู่สามก้อนอันนั้นก็เอาใส่ในห้องนอนเลยก็ได้เนาะ
โดย
อ่าหรือว่าเอาไว้ใส่ห้องน้ำห้องในก็ได้ อันนั้นก็ โอ้คักแล้วแบบนี้เราเห็นห่างคักแท้นี่เนาะประตู
เฮ็ดเมื่อวานนี่เด้
ว้านี่นาคักเยอะแบบนี้เนาะจังบ่อันตราย อ้อมมาพุ่นเลย
เพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วได้วานนี่ เฮ็ดห่างแล้ว
อืม เนาะเป็นนี่ได้นี่เนาะพากันนั่นนะบ่กินข้าวกินน้ำนะบ่
โดยกินกับทอดไข่นะบ่เชียง
อืม อืม ถือว่า ครบเบิดได้บัดนี้เนาะ
โดย
มีแต่เฮ็ดได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าแต่ว่าขาดยังเด็กเนาะต้องเอาเด็กมาเพิ่มอีก
โดยยังเล็ก
อ่ายังเด็กไว้เทคาน ตัดตัวนี้แหละประมาณห้าหกเซนแหละเด็กอะ จังเอาบากันมาเพิ่มอีกเอาให้เราใส่ตัวนี้ก่อนเด้อ
โดย
อืม ตัวบงกบก็มาครบแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าบกแก้ว อ่าแห่กับทราย เดี๋ยวเสียงสีโทย้ำเพิ่นอีกก่อน เพราะว่ามื้อนั้นเนี่ยเพิ่นบอกว่าฝนตกแหละมาส่งปูนนุ่งเฮิมบ่มื้อนั้นน่ะ มาส่งให้เจ้ามื้อนั้นน่ะว่าคาบ่คาอยู่หม้องใดนะ
โดย ข้ามออกตลาด
แบบว่าดินโดมบ่อยู่หั่นน่ะ
โดยหักช่วงนั้นมันบัดตกคู่มือได้บ่เชียงแต่ได้มันก็ตกบ่แห้งไปแล้วก็
อืม
สีอันนั้นแหละวะ
อืม แล้วเราเข้าไปทางพุ่นก็ได้ เข้าไปทางตลาดพุ่นเด้อ
โดย โดย
เข้าไปทางตลาดพุ่นทางนั้นมันจะเป็นทางดินดาน พอเข้ามาเขตนี้มันอยากโล่มอยู่แล้วเขตนี้นะ มันอยากโล่มในจักหน่อยแล้วคงมาแต่พุ่น ได้อยู่ดอก จะว่าอันทรายเบิดแล้วบ่จักบ่ ทรายเบิดแล้วบ่
หมดแล้วชาย
อื
ได้มองเพิ่นถกแต่เก่าเหลือแห่กันน้อยเดียวนี่
ม อืมแสดงว่าอันเฮ็ด ใส่ติดบล็อกแก้วนี่ ไปกวดเอาทรายเก่าบ่นี่นะ
บ่แล้วเอาของพ่อลุงเพิ่นอยากใช้ลองเบิ่ง อันนี้พ่อลุงบอกให้เอาอันนี้มีสองกอง
อ๋ออ๋อกองอ่ะพุ่นบ่ยืมยืมของเราก่อนบ่
เออ โดย โดย
อืมอยากติดตั้งเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
อืม อ่าอ่าอ่า เฮ้ยนะเดี๋ยวรอจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเชียงสิโทรหาเกิดมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งเเพราะว่าเงินจ่ายให้เรียบร้อยเด้อเด้
โดย
เช็คบิลยังเรียบร้อยเด้ โอ้มันยังชักเชืองเฮียนบ่น่ะ
โดยเพิ่นเขาเฮียนมาลูก
อ้าโธ่คักแล้วบัดนี้เด้อ <laughs> คักคักคักบัดนี้บ่ได้ไปอันตัดอ้อยแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไปนี่นะ
อ่าตั้งใจเฮียนบัดนี้ อืม อยู่ปอได้นะตอนนั้นน่ะ
พอสาม
เออเจ้าอันอ่านออกเขียนได้หรือบ่
ก็ได้อยู่
ฮะ
อ่านก็ได้
อ่านก็ได้อยู่
ได้บางโต
อ่าใส่โคดได้เป็นบางตัว บ่
อันได้บางนาและแม่ใหญ่สอนลงไปนอนพุ่นแล้วก็ได้
เออแม่นแน่เนาะ อ่าคันปะลาเลยนี่มันลืมเด้เนาะหนังสือนี่เราบ่ได้เรียนนี่
เลย
แต่เขียนนี่ไล่อยู่มันบ่ลูก
ได้พวกเล็กก็ได้
อืม อ๋อ อันอันเขียนชื่อแม่เจ้านี่ก็ได้บ่ ฮะ <laughs> อืม อันแม่อันเจ้านี่ชื่อแท้ๆนี่ชื่อหยัง เอาลูก
บอกนะลูก
ฮะ บ่ฮู้ว่าชื่อแม่แท้บัดนี่ สามสี่รอบเลยเขามานี่เจ้ายังอายเขาอยู่อันนี้เนาะ เจ้าอายบ่ ฮะ อายบ่หรือว่าเพิ่นตั้งให้เป็นแบบนี้
ก็บ่ได้อายหากบางทีก็อายบางที
อืม พี่น้องว่าโอ้ย อ่าห่างเหินนานมารอบนี้เนาะน้องเบิ้น ก็บ่ค่อยเข้ากล้องเขายังคืออายบ่เพิ่นว่าอายบ่เสียงบ่จัก เอาไปเอามาไปเบิ่งกล้องช่องใดก็เป็นแบบเดียวกันเบิดบาด <laughs> เออ คือว่าได้บ่ได้เข้ามานานเลยเนาะ
เลย
อืม ได้เข้ามานานเลยโอ้ฮ้อนๆโพดแหละนี่ อ่าเนาะเอาบาดนี้ย่างมาพี่ก่อน มานั่งจับบายเบิ่งก่อนมุงกบน่ะเป็นนี่ได้คักอยู่บ่ บายเบิ่งอยู่ฮะคันบ่คักนี่เอาเมื่อคืนไหน
คักไหมลูก
ฮะ
คักไหม
ว่าจับลูกบายเบิ่งแม่นแก้ไม้บักไกลนี่
คักแล้วนะลูกงาม
เรือแตกช้าๆเลยนี่
แม่คนทุก
อืม โอ้ตาย โอ้ยเนาะ ไปแม่ไปหับแม่ลูกเจ้าเจ้าว่าลุงเฮิมมาจัก
แม่อีวอนไปหานะลูก
ว่ายินลุงว่าจะขึ้นมาอยู่ว่าซั่น
อืมย่าลุงเฮิมบ่
อ่า ลุงเพิ่นจะขึ้นมาแล้วพอจะขึ้นไปหาทางน้องผ้าบ่นั่นใดเนี่ยพี่น้อง อืม แต่ประตู ตัวนี้นั่น พอดีแล้วอันนี้พี่น้อง เอาเพื่อนนะก็กว้างสาม สามเมตร อ่า โอ้มะพร้าวยังอันนี้นะ ว่าว่ามะพร้าวนี่เขามักกินอยู่ได้ คันบุคันว่าคันว่าแนวบ่มักเขาเขาสิบ่เว้า
พอแล้วก็มาแล้วก็เอาเมื่อเลยรถบาเชียงอะยันยันลุงเฮิมบ่เข้ามาเมื่อแล้วก็ปันเดียว
ฮะ โอ้เราสิเข้ามาอยู่ได้ มันสิเข้ามาอยู่ มีจังน้อยซะ
มีชีให้ให้สาวบุญกับบ่าวนะกะพลหน่วย
กินอยู่กินอยู่นี่ได้ได้บ่
เพิ่น ได้นะ
เอาผ้ามาอยู่ลูก
ปาดูลูกผ้าผ้าตัดอ้อย
พออุ่นท้องแน่นี่บ่เชียงยังบ่ทันกินข้าวครับ
บ่มีแนวกินนะไปเชียงทอดไข่สองหน่วย
บ่เฮาเป็นหยังดอกเฮากินน้ำนี่ก็อยู่แล้วออกไปพุ่นแล้วเฮาจะออกไปกินข้าว ว่าตื่นเช้ากับข้าวมาพี่เลย อ๋ออันนี้บริเวณมะพร้าวหอมได้นี่เนาะ
โดยมะพร้าวอันนี้เขาเอิ้นมะพร้าวไผ่
มะพร้าวไฟ
โดยเห็นมันแดงดิ
ปอ
เห็นกระเจ้าขึ้นเลยเห็นป้ายากเลยเห็นหน่วยหาพันเลยลงชื่อให้เพื่อนน่ะ
บ่
ทาวานนี่บ่เห็นมา
เพิ่งพาเนาะมาชิมเอาลูกหนึงก็พอเด้อ กินแล้วก็อิ่มแล้วก็เมื่อแล้วได้พี่น้องเอ้ย
ผ้ากับเขาหลักไปแล้ว
<laughs> ฮะ
ผ้าพันใหญ่ๆอันเคยไปหาพื้นน่ะกับเจ้ามาหลักอะไร
โอ้ว่าล้อ
เขาขึ้นเอาเลย
ผ่าโตอยู่นี่คือก็ยังรักเนาะอันนี้เนาะ
โดยเขาเอาหมดเลยได้บ่เชียงพี่อยากอะ ไปตัดอ้อยดิ
อะไรอันนี้คนบ่อยู่นี่ก็สิสั่งก็เอาอันนี้เนาะ
ยังบ่ได้ชื่อชื่อกระเชนยังพ้นเขา
ผ่านบ่
โดยเขาเอาไปแล้วได้ไปหาพัน
อืมเขาโทรมาอีกเลย
แม่น้องวอน
อืมแม่น้องวอน
อย่ามัน
<laughs>
ชื่อกับแพงว่าเชียงเอ้ยผ้าเดี๋ยวนะเชนนึง
ลงละแสนบ่
โดย
อืม
เขาเอาหมดแล้วพี่ชังก็คำคนบ่อยู่ล่ะ
เพราะว่า เพราะว่า อันมันเฮียอยู่ในตูบนี่นั่นเนาะ
เอาแล้วอันนั้นได้แม่น้องเบิ้ลเสียบไว้ในผ้าแล้วเอาชนะ
พกไว้
เก่าปกไว้เลยมาแล้วบ่เห็นเลย
มาเราบ่เห็นจ้อย
โดย
อืมเนาะ
เฉียมเขาก็ยังเอา
เอาแต่น้ำมันก็พอแล้วเว้ยเราจะกินน้ำมัน อ่าไผคือโทรมาเก่งทะลุไปเบิด อ่ากินแต่น้ำก็พอแล้ว เออนั่นแหละบัดนี้งามงามเนื้อก็คักแท้นี่เนาะ
คือมันใช้ก็มี ก็เด้อ
บ่มีท่อชับเนาะ
ยกกินรถบ่เสียงไง
ยกเลยบ่
โดย
บ่ว่าพี่น้องพอดอก ฮะ
บ่บ่เสียงยกกินก็ได้จับกองแล้วก็
เด้อเบิ่งกัน
ก็ว่าได้ที่ลมเลย
ห่านห่านสิล่มเลยบาดนี่
พอแล้ว
ฮู้โคตรแท้นี่
โกมักหินเนาะ
เนาะ
โกกระลุบกระลิบยังไม่ได้เก็บ
เออ เอาบ่ลูกคนละครึ่งเฮาเอาบ่
บ่กินแล้วแม่ลูก
ฮะ
น้องเบิ้ลกินแล้วเด้
เอาบ่
กินแล้ว อ่ะลูกกิน
อื
กินแล้วได้เพื่อนกันหน่วยหนึ่งอ่ะ
ม
กูก็จับก็พาเสียงนะลูก
ว่า พูดเละนี่เนาะ อืม
เด้อ
เบิ่งซะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ หมักผ้าไฟได้นี่เนาะ
โดย
พูดได้
กินดูหวานบ่พาเชียง
อือหือ
หวานบ่
คือสมแท้เนาะ
อ่ะหวานในกระชม
สม ผ้าไฟคือสมแท้นี่ ก็กินแบบนี้เหมือนหวาน
<laughs>
ถือว่าท่านได้เข่าเนื้อว่าเข่าตอนบ่เนาะเบิ่งลองอีกก่อนค่ะ
ลองหมดแล้วเลย
ไงนี่มันนี่มันเข้ม บ่เจ้ายังใช่นี่ โอ้เบิ่งฮะเบิ่งแล้วยากนี่
กินแล้วแม่น้องเบิ้ลกินแล้วเมื่อวานนี้
ใจ ยินมันนี่เบิดเบิดเลย อืม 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 เบิดบาทนี่เดือแต่ขนาดมัน อ่ะไว้นี่ก่อน ฮ่าขอบมกขอบใจละลายเลย หมักพร้าวเนี่ยเขามากินอยู่แล้วแต่มาข้างทางมักจอดกินนะ
เลย
เจ้าขายนะ เนาะ ปืนก็ไปโรงเรียนแล้ว อืมเอาใส่เนาะขอบมกขอบใจละลายเดี๋ยวมาอ่า พูดรายละเอียดน้ำกันบัดเอามานั่งอยู่พี่แหละบุกกบพี่แหละ อืม มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะบุกกบราคาเท่าไหร่
มาไม่นะ นั่งตาม
ชึบเอาบัดนี้เนาะ เสียงกบไหม้ได้นี่เนาะ
เลย
ออดแอดออดแอดอยู่โอ้ยเนาะเอาลูกอ่ะ อ้าวนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว เอาบัดนี้เนาะมาเบิ่งรายละเอียดน้ำกันก่อนจะเดินทางบ่เชียงกันพี่น้องเอ้ย ประทับตาเรียบร้อยแดงจึ้งครึ่ง อ่า บงกบ ราคาสำคัญบ่เลยพี่น้องเอ้ย สองแสนห้าสิบพันกีบเนาะ อืมตอนที่แรกว่าตัวนี้สิแพงกว่าบัดนี้เอาลายแล้วเพิ่นลดให้ ก็ถือว่าดีไปพี่น้องเอ้ย อ่านี่แหละต่อบงนี่ต่อบงใหญ่นั่น สามแสนห้าสิบพันเนาะตะกี้เพิ่นว่าสี่แสน อันนี้ก็ลดให้อีกว้าวมันคือใจดีแท้มื้อนี้ว่ะ อ่ารวมเบิดพอดีหนึ่งล้านกับหกแสน
เลย
เด้อเอ้ยเด้อ
เลย
เอามามอบให้มื้อนี้เด้อเนาะ
เลย
อืมเด้อเด้ออ่ะ สำหรับบินเอาถือไว้เด้อ
เลย
อืมมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็เพิ่มเติมมาเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวเฮาสิซื้อบานมามอบให้อีกเด้อ
เลย
บานปิดนี่แหละแต่บ่ฮู้ว่าสิได้จักใบเดี๋ยว อ่า ที่ซื้อจัดแจงมาตามที่เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อผักมาให้หั่นน่ะเด้อ
เลย
อีกรอบนึงอันนี้เป็นของทาง อ่าพี่ใจดีเนาะ อ่าอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ อ่าเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนาม อ่าเป็นทั้งพี่ใจดีที่อ่าช่วยๆทางน้องหมูเด้อ
เลย
อ่านี่แหละเพิ่นมองมาเนี่ยมงกบบ่มีมีก็บ่เชียงกัน อ่าซื้อมามอบให้เพิ่นก็ได้ช่วยๆตัวนี้แหละเด้อ อ่าเอาคือเก่าคือเดิม
เลย
เนาะ นบมือเด้
เลยลูก
อตั้งมุกตั้งใจเนาะฝากขอบคุญขอบคุณอวยพรอวยชัยให้เพิ่นแน่เนาะ
ขอขอบมขอบใจ ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่มีเมตตา ที่ผากเงินผากคำมาเฮ็ดเฮือนของเนาะแม่น้องเบิ้ล ขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำรวยเมื่อนา ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่ความร่ำรวยขอให้ได้ช่วยสุผู้สุคนที่ทุกข์ยาก ขอให้สบายดี
อื
<laughs> ไม่เล่าเลยเนาะบัดนี้
มบัดนี้ <laughs> ตื่นเต้นบ่
เออโดยคือว่าบ่เป็นเนาะนางมัน
<laughs> โอ้ยตะกี้คือว่ามีฮอดอัน
ไปเรื่อยๆแล้วบ่เป็น ไปเรื่อยๆแล้วบ่เป็นนะว่าเชียงมานี่
เออ ตะกี้คือว่ามีฮอดกล้วยรอดกล้วยหยังบ่จะว่าตะกี้น่ะ <laughs>
มานี่บ่เป็นแล้วคิดอยากหัวแล้วบัดนี้
อ่า โอ้ยเนาะพี่น้องเอาเอา
ว่า
ยินดีนำเด้อเด้อบัดนี้เด้อเนาะตั้งแต่มื้อนั้นเนี่ยตั้งแต่เฮาตามไปบ้านหนองพุง
โดยโดย โดย
อ่าไปตัดอ้อยมาแล้วเนาะก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง จับฮอดชั่วมื้อนี้ก็พอดีทางนี้แหละเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้ อ่าสดช่วยมา อ่าก็หลายท่านหลายคนแล้วก็หลายช่องนำเนาะ
โดย
อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเป็นเฮือนเป็นซ่านบัดนี้ อ่าก็คือเฮาฮู้คือเฮา ฮู้ในตัวตนนั่นแหละคือเฮาเป็นคนขยัน
โดย
อ่าขยันอยู่แต่ว่าถ้าบ่มีคนไปถ่ายเพิ่นก็บ่เห็นในมุม
โดย
เนาะไอ้สัมบัดนี้ก็เป็นบุญวาสนาที่ อ่ามาฮอดมาถึงแล้ว
โดย
อืม เปล่าบัดนี้เด้อ ไปแล้วนี่บ่เสียงเดินทางก่อนเด้อบัดนี้ลูกเด้อ
โดยลูกโดยสบายดีแม่ลูก
โดย
ขอขอบมกขอบใจหลายๆบ่เชียงเด้
อ่า
ขออยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ลูก
โดยเอาตามนั้นเลยเนาะบัดนี้ก็ให้ทางประตูเพิ่น อ่าคอยเฮ็ดคอยไปบัดนี้เนาะ
โดย
อ่าสำหรับทางแห่ซ้ายนั่นเดี๋ยวบ่เสียงสิโทรถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อบ่แม่นมื้อนี้ก็มื้ออื่นดอก
โดย
อาจจะอยู่ในระหว่างรอมันเป็นฝนตกฝนหยังหั่นแหละมันทางมันโล่มเพราะว่าอย่างละครึ่งนี่รถใหญ่เด้
โดย
อ่ารถแปดล้อ สิบล้อเพิ่นจักพี่น้อง คันบักใหญ่นึงอยู่พุ่นแหละทางลุงเห็นผมบ่เสียงไปสั่งมา ให้ อืมๆอ่ะบัดนี้เด้อเนาะสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดี
อืม กลับก่อนนะบัดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย
บ่เมื่อบ่ลุงเฮิมนี่
ฮะเอาเรายังสิมาอยู่เด้
ได้สิมาบ่
หรือว่าเอาเมื่อให้เฮาเลยบ่
เอาเมื่อก็ได้
คันว่าเราบ่มาก็
โดยกะ
เอาสิเอาเมื่อฝากไว้อยู่เพื่อนพุ่นก็ได้เนาะ
โดยเอาเมื่อแล้วก็ปันการบ่เสียงนี่เด้
เอา เอาใส่กระสอบให้แล้วเอ้ยใส่ โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยมัดได้รถด้วยมัดได้รถเฮาจะมันกิ้ง กิ้งกลุ่มกลุ่มกลุ่มเลย
เห็นป้าอยากกินมื้อน่ะไปซื้อเฮือนให้เพิ่นบอกขายเลยเห็นเพิ่นขึ้นมานี่เด้
อืม
พระเจ้ามาซื้อแล้วไป
เจ้าบ่ได้เอาไว้กินเนี่ยบ่ซะ
บ่กินแล้ว
บ่ ยันว่าให้ผู้อื่น
บ่กินแล้วได้ว่า
อ่าเจ้าของบ่มีกินบ่คักบันไดได้เนาะ
กินแล้วเมื่อวานนี่ เห็นพระเจ้าขายหน่อยห้าพันเลยซื้อไว้ให้ป้าก่อนว่ะ
อืม น้อยๆ อืมเอาโอเคสะเนาะขอบมุกขอบใจละลาย ของฝากของต้อน
หมดแดงได้บ่หลายบ่เตียง
เออ เนี่ยไข่มดแดง
โดยตอนแรกไป้ถ้าบ่เห็นมา
โอ <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพละละลายก่อนจังนั่นหรอกบ่อึดหรอก <laughs> เอาโอเคเลยพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็มาแต่เช้าๆเดินทางมาฮอดพี่น้องเอ้ย จอดถึงบ้านนาเพกเนาะมาหาทางน้องเบิ้ลก็มามอบวงกบนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้เราเนาะถือว่าครบเสร็จบ่เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดือแต่บาน อ่ามื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละเนาะเดี๋ยวบ่เชียงสิซื้อบานมามอบให้เราแต่บ่ฮู้ว่าจักสิได้จักใบพี่น้องเอ้ย เนาะอ่าขึ้นอยู่กับ อ่าเงินหรือว่าปัจจัยพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีทางแม่ใจดีอ่าอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเพิ่นก็ได้สมทบมา อ่าให้ทางบ่เชียงซื้อเป็นวงกบประตูหน้าต่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในบ่เชียงจะ ซื้อมาให้เรา เอาเนาะก็ถือว่าเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงสิขอตัวเดินทางออกไปกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังไดก็ขอบบุญขอบคุณทาง อ่าอ้ายใจดีเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเนาะที่ได้มอบหมายทางบ่เชียงนี่ อ่าซื้อวงกบมามอบให้ทางน้องเบิ้ลต่อเติมบ้านเฮือนซานนี่แหละเนาะจังไดก็ขอให้พี่เด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศและภายในครอบครัวบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานก็ขอให้ราบให้รื่นให้โชคให้มาน ให้ร่ำให้รวยเนาะบ่ให้คัดให้ข้อง เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ตลอดและ ปลอดภัยเด้อเนาะผมเบอร์ เอฟ ซี ผมเมพี่น้องเบิดสุขุสุคนเพียงเนาะเอาคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีผมเมพี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดี